สนับสนุนโดย โรงเรียนดนตรีศิริยา จันทบุรี เลอแปง สนุกหลากหลายอร่อยหลากรส สถาบันสอนการแสดงเดินแบบเซเว่นเซนส์โรงเรียนรัสเซียบัลเล่ต์แห่งประเทศไทย อู่ AMG ประเสริฐชัยออโต้คาร์ เบนซ์ชลบุรี GAL Fashion Kit น้ำดื่มพาย RO ตราร่มโพแก้ว
สวัสดีครับซิสเตอร์ ธุรกิจค้าไม้ของเรากำลังดำเนินไปด้วยดีนะครับ
ดีมาก แล้วยาบ้าล่ะ
ตอนนี้กำลังดำเนินไปด้วยสวยครับ เพราะเรามีสายงานอยู่ต่างประเทศครับ
แล้วน้ำมันกับอาวุธเถื่อนล่ะ
น้ำมันกาวุธเถื่อน ก็กำลังดำเนินไปด้วยดีครับ แต่ว่ามีหน่วยงานของทางราชการเข้ามายุ่งอยู่ด้วยครับ
พวกมันน่ะกำลังดมกลิ่นมาถึงซิสเตอร์แล้วนะ
อย่าให้มาถึงฉันนะ เดี๋ยวฉันจะเสียหาย คืนนี้ฉันมีงานราตรีสโมสรซะด้วยสิ งานข่าวน่ะมันเป็นเรื่องสำคัญ ยังไงก็อัดฉีดสายข่าวของพวกเรา รู้ไหม อัดฉีดมันไป2 เท่าเลย
ได้ครับ ตอนนี้เรากำลังมีออเดอร์จากต่างประเทศครับ ต้องการเนื้อสุนัขจำนวนมากเลยนะครับ ไม่ทราบว่าซิสเตอร์จะร่วมด้วยไหมครับ
อย่าไปทำมันเลย ฉันน่ะเป็นคนรักสุนัข แค่นี้ฉันก็ไม่รู้จะเอาเงินไปไว้ที่ไหนละ
ได้ครับ พวกมึงสองคนไปโดนส้นตีนใครมาวะ
โอ้ มันมาเป็นสิบเลยครับเฮีย
แล้วหมากูได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ครับ ไม่ได้ตัวเลยถามไอ้โซ่ดูสิครับ
จริงครับเฮีย มันมาเป็นร้อยเลยครับ
คนหรือหมาวะ
หมาครับ คนมาแค่คนเดียว
กูว่าแล้วฝีมือไม่ได้เรื่องเลยพวกมึงเนี่ย
เฮียต้องจ้างครูมวยมาสอนพวกเรานะครับจะได้เก่งกว่านี้
พวกมึงแก่ขนาดเนี้ยนะยังจะฝึกมวยอีกเหรอ กูว่าตังค์ที่ได้มามึงก็ไปซื้อโรงดีกว่า
เล่นแรงนะครับเฮีย
พวกเนี้ย ยังไงมึงต้องออกมาให้ได้100 ตัว
ฮะ100 ตัวเลยเหรอ ไม่ไหวมั้งเฮีย
นั่นน่ะสิ
พวกมึงนี่นอกจากไม่มีฝีมือแล้วยังโง่กันอีก มึงจะทำวิธีไหนก็ได้นะไปจับมาให้ได้100 ตัว
ผมจะจัดให้ได้100 ตัวครับ
ทำมือไป ผมช่วยประคองไข่ให้ไหมครับ
อุ้ยไม่ต้อง ไข่ของข้าข้าประคองข้าเอง มันหนักยิ่งหายเลยวะ
การนั่งสมาธิครับ คือการ รู้กาย รู้ใจ รู้การเคลื่อนไหวของกายและใจเท่านั้นแหละครับ
ถ้านั่งนานๆเขาบอกว่าเราจะมองเห็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นใช่ไหมคะ
ถ้าเราเห็นโน่นเห็นนี่ เขาเรียกว่าการปรุงแต่งของจิตครับ เอาลองทำดู หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ หายใจยาวสั้นก็รู้ หายใจแรงเบาก็รู้ ลมหายใจเข้ายาว ก็รู้ว่าลมหายใจเข้ายาว ลมหายใจเข้าสั้น ก็รู้ว่าลมหายใจเข้าสั้น ลมหายใจเข้า ร้อนหรือเย็นก็รู้ หนักหรือเบาก็รู้ แต่ทั้งหมดนั้นไม่ใช่เราครับ เราคือผู้รู้ ผู้รู้ลมเข้าลมออก ลมร้อนลมเย็น ให้เอาจิตไว้ดูที่กายอย่างเดียวครับ อย่าเอาจิตออกนอกกาย ถ้าเอาจิตออกนอกกาย เช่น คิดถึงลูก คิดถึงพ่อ คิดถึงงาน คิดถึงเพื่อน เขาเรียกว่าหลงสมาธิครับ ถ้าจิตคิดไปถึงอะไร ให้เอาจิตกลับมาดูที่กายครับ กายนั่งยังไง ใส่เสื้อผ้าสีอะไร ผมสีอะไร ผิวเราสีอะไร เรารู้ครับ อย่าเอาจิตไปนอกกาย หากเราจิตไปนอกกาย เขาเรียกว่า หลงสมาธิครับ เอาจิตไว้ตรงไหนก็ได้ ตรงผม ก็รู้ ตรงจมูก ก็รู้
มันไม่ใช่แค่นั้นนะ มันยังจะทำให้ผิวพรรณเราผ่องใสขึ้นอีกด้วย
อันนี้ถูกต้องครับ เมื่อจิตเราสงบจิตเราสว่าง ร่างกายก็ สดชื่นไปด้วยครับ ลองฝึกกันดูครับ
ทักขิเนสวเนไมหัง อาสุงอนันทราหุโล กัสสโปจะมหานาโม อุปสุงวามโสตะเก เกสโตปิติภาคสมิง สุริโยวะปะพังกโร นิสินโน สิริสัมปันโน โสภิโต มุนิปุงคโว กุมารกัสสโป เทโร มเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวัฒเน นิจัง ปฏิภา
โอ้โห เล่มนี้สุดยอดเลย
ไหนขอดูมั่งสิหนังสืออะไรน่ะ ขำขำธรรมะกับพระพยอม
นี่เป็นหนังสือธรรมะของพระพยอมกัลยาโนมีหลายเล่มเลยนะ ลูกช่างสงสัยพระพยอมท่านก็เป็นคนเขียนนะ ส่วนเล่มนี้ก็มีเป็นมีเณรพยอมจอมยุ่งด้วย ลองหาอ่านดูนะมีเยอะแยะเลยของพระพยอมเป็นการ์ตูนสนุกสนุกทั้งนั้นเลยนะ
จ้ะ เก่งมากเลยนะ นี่นะทำไมทำหน้าเหมือนประกาศเลยอะ
ประกาศยังไง
ดูสิมองหน้ากันเดี๋ยวก็ท้องหรอก เล่นแรงจังเลยนะเดี๋ยวก็จับเลยดิ ฮะพี่เป็นตำรวจเหรอ
สวยแล้วพวกเรา
อย่าไปถือสาเด็กเขาเลยหมวย เดี๋ยวเราดูซีดีไปฟังแล้วก็อ่านหนังสือธรรมะไปทางเดียว
ค่ะ สนใจหนังสือธรรมะเหมือนกันเหรอคะ
ก็สนใจครับอยากรู้เกี่ยวกับธรรมะที่ใช้กับชีวิตประจำวันนะครับพอจะแนะนำได้ไหมครับ
พอได้นิดหน่อยค่ะ
นี่ทำไมไปมองเขาแบบนั้นล่ะ
แม่ก็
ทำตัวให้มันดีๆหน่อยนะเราอะ
ค่ะแม่
สองคนเนี้ยเขาไม่รู้เป็นพวกไหนแกอย่าไปติดต่อเลยนะ
ค่ะแม่แต่ท่าทางเขาดูเป็นคนดีนะคะ
แต่พวกเราอะเป็นคนไม่ดี อย่าไปยุ่งกับเขาเลย ไปกลับบ้านดีกว่าป้าเขารออยู่
ค่ะแม่